นกขุนทอง
น้อย
ชมต่อไปนะฮะ
ตัวดี ขนาดมันกลายเป็นนกนะแม่ มันยังฤทธิ์ดีเข้ามาจนถึงในเมือง เดี๋ยวเจอฉันแน่ กินกล่องกินกล่อง
กินกล่องกินกล่อง
อ่ะกินกล่องกินกล่องอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดังลูก
กินกล่องกินกล่อง
นี่ดังแล้วใช่ไหม
กินกล่องกินกล่อง
กาแฟไหมคะ เก็บยังโอ้นกไม่ดีดเลย
กินกล่องกินกล่อง
อย่าดัง อย่าดังอย่าดัง เดี๋ยวไม่ให้กินในนี้นะอะไรนะ ขนมตาลทำแต่เมื่อวานตอนเย็น
กินกล่อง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 
นี่กิ่งทอง ไม่ต้องกลัวฉันหรอก ฉันมาดีนะ
กินกล่องกินกล่อง
จริงๆ ฉันเป็นคนดี มาทางนี้เหอะเดี๋ยวตาเข
กินกล่องกินกล่อง
ที่ฉันมาวันเนี้ยฉันจะมาขอโทษ ที่ฉันทำไปทุกอย่างอะมันเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบตอนเนี้ยฉันสำนึกแล้ว เธออภัยให้ฉันเถอะนะ
กินกล่องกินกล่อง
ฉันเอาขนมมาให้เธอ
กินกล่องกินกล่อง
ฉัน ชอบกินขนมตาล
กินกล่องกินกล่อง
ของแม่อีมอด อร่อยนะ
กินกล่องกินกล่อง
กินเลยกินเลยกินให้หมดอุ้ยข้างหลังมีเป็นถักเลย
กินกล่องกินกล่อง
เดี๋ยวฉันเอามาเติมให้
กินกล่องกินกล่อง
และแล้วด้วยความเชื่อใจทำให้กิ่งฟ้าได้โอกาสตีอีกแล้วครับ
เออกินเข้าไป สองเป็นไงแม่อุ้ยรูปร่างบอบบางเหลือเกิน จะทุบหลายทีก็กลัวจะกระดูกมันหัก ตายแล้ว เพราะฉะนั้นรีบเอาไปทิ้งนอกเมืองดีกว่า ไป
ทำให้กิ่งฟ้านำออกไปทิ้งนอกเมืองก่อนแล้วครับ การว่าสิบห้าค่ำจะกลายร่างเป็นคน ไอ้พานธนูก็รีบแล้วครับพา
แล้วนะครับ กิ่งฟ้าในร่างราชธิดากิ่งทอง หมายนำนกขุนทอง เอาไปทิ้ง
นมเร็วนม
เออแล้วอยู่
เร็วมา
มันจะตายดีหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ขันขาแล้วเร็ว
ต้องทุบด้วยกบนี่เลยเอาแม่งให้ตายคามือไปเลย
นมเร็วดิ นมเร็วนม
เฮ้ย
เร็ว
มีคนมา
เร็วสิ
อ้าย
เร็วนมนมไปนมไป
ไอ้ดู
โอ้โหที่ผายนึกว่าถังปูน แล้วมึงลุกไม่ขึ้นด้วย เนี่ยกูบอกแล้วมึงต้องพร้อม
มึงรีบไปไหนเนี่ย
เล่นกับกูมึงต้องพร้อมสิ
พอไปแล้วนะกูเดินไม่ไหวแล้ว
มึงช้า
นั่งคนนั่งคน
กูไม่ไหวแล้วเนี่ย
มึงโหมึงไม่ไหวกู นั่นละมั้ง
เออ
นาก่อน
แล้วมึงจะจำชื่อกูได้เนี่ย
ไอ้ดู
เออ เอออีนี่เล่นตัดง่ายดีเว้ย เฮ้ย เมื่อกี้พรเพชรเขาเล่ามึงอีกอย่างไหมเหรอ
อะไรนะ
พรเพชรเขาบอกมึงต้องโวยวายก่อนนะ
โวยวายอะไรวะ
มึงเล่นง่ายแน่
กูเห็นนกแล้วเนี่ย นกกูกูจำได้กูเลี้ยงกูมา
นกอยู่นี่เหรอ
มึงมึงทำอะไรนกกูเนี่ย
จริงหรือเปล่าเนี่ยอีนม
มึงดูสิ
โอ้โหชิบหายแล้ว แล้วอยู่ในวังทำไมมานอนตรงนี้วะเนี่ย
แล้วมึงพาเข้าวังยังไงเนี่ย
โอ้โห อีโนม มึงรู้หรือเปล่า นกเนี่ยน่าจะสลบ เพราะฉะนั้น มึงเป่าตูดนกเลย
กู
เออ เป่าตูด
กู
มันฟื้นเลย เออ มึงจะให้กูเป่าไหมล่ะ
แรง แรงเยอะกว่ากูก็ไม่ทำ
อ้าวนึกอีกชิบหายมาดิกูเองถอย แม่ตื้อเลย
โคตร
มึง
โคตรงงอะกูอะ
มึงงงเหรอ <laughs> ไม่เท่ากูหรอก
เคยไหมเล่าเรื่องข้างทางอะ
อะไรนะ
เล่าเรื่องข้างทางมันเคยไหมเล่า
ชิบหายกูยี่ห้าแล้วเนี่ยคณะนี้แหละ ไปนี่แหละ เอ้ย
ไหนมึงลองเป่าสิ
กูจะเป่าแล้วเนี่ย
เออ
พ่อมันดูอยู่ไหม
กูยังไม่เห็นเลยนะเนี่ย
นี่กูเป่าเอง เฮ้ย
และเป่าตูดนะครับ
ไอ้โน่
เฮ้ย
กวนนกมึงตาย
ไอ้เหี้ย นี่นกขี้หรือเปล่าวะ
มึงลองอีกทีดิ
กินแปลกๆ เอ้า
และเป่าตูดทำให้นกขุนทองนะครับ
กิ้งก่อง
ค่อยๆฟื้นคืนสติ
กิ้งก่อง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 
นี่นก
กิ้งก่องกิ้งก่อง
นกใจเย็นๆตายตายตาย
กิ้งก่อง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 
เป็นอะไร
เดี๋ยวใจเย็นๆ ปวดบ่าเหรอนก
กิ้งก่องกิ้งก่อง
โดนงี้เหรอ
กิ้งก่องกิ้งก่อง
โดนทุบ
กิ้งก่อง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 
โดนตี ใครทำรู้หรือเปล่า
กิ้งก่องกิ้งก่อง
รู้ใคร โอ้ยประสาทจะแดก
ไอ้หนู
ใคร
กิ้ง
นกโดนทำร้ายมันเนี่ยมึงเอาเข้าเมืองเถอะ
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวไปคุยกันกลางทางแล้วกัน
กิ้งก่องกิ้งก่อง
รีบไป
ไป
ทำให้พานธนูเกิดโมโหรีบพานกเข้าเมือง ย้อนกล่าวถึงองค์หญิงกิ่งแก้วอะครับ
ไปพระยาค่ะองค์หญิง
ทำให้มาเจอกับพานธนู
และธิดากิ่งทองเห็นผู้เป็นแม่โผผวาก็ไปกอดนะครับ
เสด็จแม่เพคะ นกตัวนี้เราเป็นคะเสด็จแม่ที่อยู่ในฝันลูกเพคะเสด็จแม่ นกตัวนี้เหรออยู่ในฝันของลูกเพคะเสด็จแม่ แสดงว่านกตัวนี้ก็เสด็จพี่ของเจ้านะสิ น่าจะใช่เพคะเสด็จแม่
กิ้งกองกิ้งกอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่จะกินกองกินกอง
วันหลังให้พ่อมึงซื้อไวเลสนะ
กินกล่องกินกล่อง
กิ่งทอง เดี๋ยว ไม่มาคุยไม่มาคุยกันบ้างเลยเหรอ
ว่าไงย่ามีอะไร
มาคุยกับกูดิ
เอา
มึงมาคุยกับกู
ว่ายังไงพระเจ้าป้า
นกกู
มีอะไรพะยะค่ะ
เน่นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันนี่จะไปไหนเนี่ยฮะ
คือว่ากระหม่อมเนี่ย
และนกตัวนี้มาจากไหน มายังไงและได้มายังไง
นกกระหม่อมเอง
ฮะ
นกกระหม่อม
นกและได้มายังไง
คือว่ากระหม่อมเนี่ยช่วยเหลือเอาไว้ ถูกคนในเมืองเนี่ยตีสลบมากำลังจะเดินทางเข้าไปในเมืองขององค์กษัตริย์ทศราช มีความจริงอยากจะไปทูลถามพะยะค่ะ
มีความจริงจะไปทูลถามทศราชอย่างนั้นเหรอ เราจะขอแนะนำให้เจ้ารู้จัก เราเองให้นามว่าองค์หญิงกิ่งแก้ว ซึ่งเป็นเสด็จแม่ของกิ่งทอง
กินกล่องกินกล่อง
องค์หญิงกิ่งแก้วเหรอพะยะค่ะ
ใช่
อีนม องค์หญิงแก่วะ
เอาก็กูเป็นแม่กูก็แก่เอง
เหรออยากกิน
มึงไม่แก่บ้างไงหนุ่ม
ไม่ทะไม่ถึงแก่พะยะค่ะ
เออ ไอ้นี่
องค์หญิง งั้นองค์หญิงเนี่ยช่วยกระหม่อมหน่อยได้ไหมลำพังกระหม่อมเนี่ยนายพรานจะไปพูด จะไปท้วงติงความจริงเนี่ย มันจะเป็นไปได้ยากมาก
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันพานธนูเจ้านำเราเข้าไปภายในเมือง
รบกวนองค์หญิงหน่อยพะยะค่ะ
เราจะไปยืนยันเองว่าน้องตอนนี้คือลูกสาวของเรา พาเราไปเลย
เสด็จเลยพะยะค่ะ นางอายุเยอะเว้ย
ย้อนกลับไปภายในเมืองของทศราช
นี่แป๊บนี่ก็ครบกำหนดเวลาที่เราให้คำสัญญากับไอ้
นั่นแหละสิพะยะค่ะไม่รู้มันหายไปเลย หรือว่ามันนกมันเป็นคนไม่ได้ มันเลยหลบหนีไปแล้วพะยะค่ะ
นั่นน่ะสิ
แป๊บโอ้
ไอ้แป๊บ
หลังจะหัก
ไอ้บิ๊กเมื่อไปดูที่ใครมาเสียงดังโวกเวกโวยวายอยู่หน้าเมืองนะฮะ
เดี๋ยวก็มองไปดูเองพะยะค่ะ
เฮ้ย เสียงแปลกๆออก
ใครกันวะ มาขายปี๊บขายแฟบแถวนี้
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหยนี่มึงคนกูไม่พูดเฮียอะไรเลย
มึงผิด
ตีกูแล้ว กูผิดตรงไหนเนี่ย
มึงไปตาม อีกคนนึงออกมาดิ เพื่อนมึงอะไอ้พีทอะ
ไปตามไปตามพี่ก็ใช่บอกมาหาเนี่ยว่าใครมา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงกูไม่คุยกับมึง
ตีหัวกูเลย
ไอ้บิ๊ก โวยวายอะไรวะ
ใครไม่รู้ ไม่พูดเฮียอะไรมาถึงตีหัวกูโป๊ะเลย
เอาเหรอ ใครใครใครตีหัวเพื่อน
เออ
โอ้ยงาม ใช่
กูบอกแล้วกูบอกแล้ว
แม่งลอก
อย่าไปพูด
ลอกกบ
อย่าไปพูด
แม่งลอกกบด้วยไอ้เวน
มานี่ดิ
เดี๋ยว
มานี่
ไม่ต้องโวยวาย
มานี่
ไอ้พานธนู
มานี่
เอ้า
กูบอกให้มานี่
ชิบหายเจอลิเกอย่างนี้กูเหนื่อยเนี่ย
เกบ้า
มานี่
ไอ้ชิบหายลิเกบ้ากำลัง
นกกูอยู่ไหน นกกูอยู่ไหน
เอ้านกมึงก็ยังอยู่ในกรงทองแน่ทำไม อย่าบอกนะว่ามึงเอานกมาอีกตัวแสดงว่านกมึง.